อ่ะครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ผมกำลังตัดต้นมันอยู่ดีๆเนาะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดต้นมันอยู่ดีๆ แล้ว เกิดมีอาการวูบ เนาะมีอาการวูบแล้วคราวนี้ก็ ไอ มีน้ำมันไหลออกมาในรูตรงนี้ นี่นี่นี่มันจะมีสายอยู่ข้างล่างเนาะ เห็นไหมครับมันจะมีสายอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ต้องปิดไว้ปิดวาล์วไว้นะครับมันถึงจะหยุดไหลนะครับตอนแรกไม่เป็นนะ ก็เพิ่งเป็นวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ว่าแก้ยังไงเนาะ แล้วก็ พอน้ำมันไหลออกปุ๊บมันมีอาการวูบตอนตอนแรกตอนแรกไม่ไหลนะ ตอนแรกไม่ไหล ตัดไปตัดมามันวูบนะครับวูบดับแบบว่าเร่งไม่ขึ้นเลยมันวูบดับลง แล้วพักหนึ่งผมเอามาวางไว้น้ำมันไหลออกอันนี้ออกในสายตัวนั้นแหละนะครับออกในสายตัวนี้ อ่านี่ออกในสายตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสาเหตุกันผมมีวิธีแก้นะครับผมเคยทำอยู่นะครับ ก็ไม่ยากเลยหลักการก็คล้ายๆใน มอไซค์สองจังหวะ นะครับ เมื่อก่อนผมเคยเจออยู่นะครับ ก็มันจะมี อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ชื่อว่า แก้เครื่องตัดหญ้าเร่งแล้ววูบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปรื้อเลยเดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูก่อนว่ามันไหลยังไงเดี๋ยวลองเปิดวาล์วดู อ่านะครับเห็นไหม ไหลแบบหยดเลยนะครับเห็นไหมมันหยด มันหยด นี่ครับไหลจนได้ปิดวาล์วไว้นะครับมันไหลเห็นไหมมันหยดนะครับไหลหยดเลย อ่านะครับ แบบมันไหลออกหยดจน ไอ้นี่เลยตอนแรกมันเบาๆก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนแรกๆใช้ไปใช้มามันมันเบาๆพักหนึ่งมันเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ก็ ผมมีวิธีแก้เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้ตรงไหน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูเลยเนาะ อ่านี่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูเลย ก็อันดับแรกเราก็หงายขึ้นมานะครับเครื่องสองจังหวะก็มีหลายแบบเนาะแต่ตัวนี้ผมพูด ถึงเครื่องทรงอะไรทรงโรบินหรือเปล่านะครับนี่ทรงโรบินเนาะสองจังหวะ ทรงโรบินตัวนี้เป็นเครื่องกระทิงดำนะครับ เครื่องกระทิงดำ ใช้มายังไม่ถึงปีน้ำมันออกตรงนี้แล้วนะครับ อ่ามันก็เป็นปกติ อันดับแรกเราก็ เห็นคาบูนี่ไหมครับแล้วมันจะมีน็อตสองตัวเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่เราคันออกเลยนะครับคันออกมา เดี๋ยวผมคันออก ไม่นานนะครับแป๊บเดียว ผมจะทำให้สั้นที่สุดเนาะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่าพอดี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ เอาแบบใกล้ๆเลยเนาะ อ่ะโอเคเห็นกันไหม อันนี้ นะเดี๋ยวผมขันน็อตแล้วเดี๋ยวเปิดขึ้นดูว่าข้างในมันเป็นแบบไหน ก็ดึงขึ้นมาเลยอ่านี่ครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอาออกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นลูกลอยนะครับนี่ลูกลอย อ่าลูกลอยเอาออกไปก่อนแล้วปัญหาตรงที่เราจะแก้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตรงไหน ไอ้สปริงเห็นตัวนี้ไหมครับนี่นี่นี่มันจะมันจะยกขึ้นยกลงได้ยุบขึ้นยกลงได้เนาะ เราวิธีแก้ก็คือ ไอ้สปริงตัวนี้มันจะอ่อนนะครับแบบว่าเราใช้ไปใช้มามันเริ่มมันเริ่มอ่อน มันเริ่มอ่อน วิธีแก้นะครับโอเค ไอเห็นขาสองอันนี้ไหมครับ ขาตัวนี้กับตัวนี้ นะครับสองตัวนี่ตัวนี้กับตัวนี้ เรา มันมันจะยุบลงไปเนาะ เลยมันทำให้ไอ้วาล์วไอ้ตัวเล็กๆนะไอ้เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นมหนูหรือว่าอะไรผมไม่รู้เนาะ ไอ้มันจะไม่ปิดนะครับไม่ไม่ปิดน้ำมัน เราวิธีเราก็คือเราใช้มือแล้วดึง ดึงไอ้สองฝั่งนี่ นี่ดึงสองฝั่งนี่ดึงขึ้นมานะครับดัดขึ้นมา เราดัดดัดเลยนะครับใช้คำว่าดัดเลยดัดขึ้นมา อ่าโอเคครับผมดัดขึ้นแล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งดัดขึ้น เอาให้เสมอกันนะครับดัดขึ้นมาให้เสมอกัน อ่าถ้ายัง อ่าดัดขึ้นมาอีก อ่ะโอเคครับผมดัดขึ้นมาแล้วสังเกตเห็นไหมมันจะสูงขึ้นมา จากเดิมมันจมลงไปเนาะนี่มันสูงขึ้นมาเห็นไหมครับ พอมันสูงขึ้นมาปุ๊บ เราก็ใส่ ลูกลอยเข้าไปเหมือนเดิม อืม แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเหมือนเดิม ใส่สายตัวนี้ให้ปกติ พอแน่นมือพอ โอเค อ่ะ ก็ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันจะไหลไหม ดูดูฝั่งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดวาล์วดู อึ๊บ ไหลไหม ไหลไหมเดี๋ยวดูพักหนึ่ง ลองเปิดฝานี้ดูนะครับ เปิดฝาให้อากาศมันลงนะให้มันมันลงเร็วๆน้ำมันนะครับ ก็ไม่ไหลนะ นะครับไม่ไหล ไม่ไหลครับไม่ไหล ครับไม่มีไหลเดี๋ยวเราลองติดเครื่องดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะวูบนะครับไหม นะครับ ก็วิธีติดเครื่องก็ ดึงสวิตช์ที่ มือจับคันเร่งลงแล้วก็วาล์วตัวนี้ดึงลง ในกรณีเครื่องที่ไม่เคยติดเลยเราดึงขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ดึงให้เครื่องมัน เริ่มเหมือนจะติดแล้วแล้วก็ผลักลงนะครับแค่นั้นเอง เปิดสวิตช์แล้วเดี๋ยวลองติดดู ครับ แล้ว ก็ ปกติเลย อ่ะครับตามที่ผมเจอก็คือพอดับเครื่องปุ๊บน้ำมันก็จะไหลเลย แล้วคราวนี้เรามาดูว่ามันไหลไหมนะครับ ก็สนิทครับ ไม่ไหล อ่านี่ไม่ไหลก็ผมเคยทำมอในมอไซค์อยู่ครั้งหนึ่งก็คือ ไอ ไอมันมันลูกลอยมันจมแบบนี้แหละครับแบบว่าสปริงมันจม เราดึงขึ้นมามันก็หยุดไหลเหมือนกันนะครับแบบว่าใช้ไปนานๆมันเริ่มอ่อนเนาะ นี่เดี๋ยวใช้ไปพักนึงเดี๋ยวมันก็เริ่มอีกนะครับนี่เดี๋ยวมันก็เริ่มเริ่มอ่อนไปเรื่อยอ่อนไปเรื่อยพักนึงก็ไหลอีกนะครับแต่มันจะเริ่มไหลเบาๆเนาะแบบว่าหยดเริ่มหยดนะครับหยดหยดทีละหน่อยทีละหน่อย พักนึงก็เริ่มไหลแรงขึ้นไหลแรงขึ้นจนเราต้องปิดวาล์วไว้เวลาเวลาเราไม่ได้ใช้เราปิดวาล์วนะครับ แต่พอมันไหลขึ้นแรงๆมากๆแบบแบบมันเริ่มปิดไม่อยู่มากเครื่องจะวูบ เครื่องวูบดับนะครับดับไปเลยนะครับแบบเร่งไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่ามันแรงแล้วนะครับเราก็เอาออกมาทำเหมือนผมทำนี่แหละดัด ครับเครื่องแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับเราก็ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วย ก็ ถือว่าเป็นสาระนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะนะครับลองไปทำกันดูสำหรับใครที่ใช้เครื่องสองจังหวะแบบผม นะครับ แต่ว่าข้อดีมันนี่เครื่องสองจังหวะมันไม่จุกจิกเนาะมันซ่อมง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับ อ่ะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ